สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้จะมาพูดถึงการปรับเปลี่ยนใหม่ของ Space Marine ที่มีผลกระทบค่อนข้างมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต้มเพิ่มขึ้น หรือการปรับเรื่อง Oath of Moment ด้วย ซึ่งการปรับเนี่ยครับ มันกระทบกับโรเบเต้กาลิมานโดยตรงครับผม อย่างที่เรารู้กันดีครับ เราไม่สามารถใส่ตัวละครหลาย chapter ในกองทัพเดียวได้ เช่นถ้าเกิดคุณใส่กาลิมานไปแล้วเนี่ย คุณจะเห็นไหมว่า Faction Keyword เนี่ย มันเป็น Ultramarine เป็น chapter ของ Ultramarine ดังนั้นเนี่ย คุณไม่สามารถใส่ Azrael เข้ามาเพิ่มได้ เท่ากับว่าถ้าคุณจะเล่นโรเบเต้กาลิมานนะครับ คุณเล่นโรเบเต้กาลิมานกับพวก Marine และ Ultramarine เท่านั้น คุณใส่พวก chapter อื่นเข้ามาร่วมด้วยไม่ได้ แล้วมันกระทบยังไงอะก่อนหน้าจะมีการปรับ patch ครับผม ก่อนหน้าจะมีการปรับเรื่อง Oath of Moment ก่อนหน้าจะมีการปรับแต้มเนี่ย กาลิมานครับ โดดเด่นเรื่องของการทำ Oath of Moment สองเป้าหมาย นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก คือถ้าเกิดคุณเจอใครเล่นกาลิมานเนี่ย เขาใช้ความสามารถที่มีชื่อว่า Master of Battle ครับผม หลังจากที่เราเลือก unit ศัตรูหนึ่ง unit เป็นเป้าหมายของ Oath of Moment แล้ว เราสามารถเลือกเป้าหมายที่ สอง ได้ จนถึง Command Phase หน้า ถ้าเป้าหมายแรกถูกทำลาย คุณสามารถยิงเป้าหมายที่ สอง แบบมี Oath of Moment Oath of Moment ได้ครับผม คืออย่างนี้นะ เลือกเกาะเลือกก่อนหนึ่งเป้าหมาย จากนั้นใช้ความสามารถของกาลิมาเลือกเป้าหมายที่ สอง ถ้าเกิดคุณทำลายเป้าหมายแรกได้ เป้าหมาย สอง ติด Oath of Moment ถ้าเกิดเป้าหมายแรกยังไม่ตาย คุณยิงเป้าหมายที่ สอง มันยังไม่มี Oath of Moment นะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าเลือกสองเป้าแล้วเป็น สอง เป้าเลยนะ ต้องทำลายเป้าหมายแรกก่อน แล้วถึงไปสู่เป้าหมายที่ สอง ปัญหาก็คือว่า Oath of Moment เมื่อก่อนเนี่ย มัน reroll hit roll และ reroll wound roll ครับผม แปลว่ากาลิมานเนี่ย เทพเก่ง แล้วเมื่อก่อนก็ใช้กับพวกไอ้ Desolation Squad ครับ ซึ่งยิงแบบ Intellect Fire จากหลังตึกได้เนี่ย มันก็ล็อกเป้าแล้วยิงล็อกเป้าแล้วยิงได้เลยครับผม เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างโกงอะเออใช่ว่าโกงได้ คือยิงโดยไม่ต้องเห็นน่ะ มันก็เลยมีการพูดคุยแล้วว่า เอ้ย เราควรปรับ buff หรือ nerf ตรงนี้นะฮะทำให้ตัวของ Desolation Squad เนี่ย ถูกบังคับให้เหลือ ห้า ตัว แปลว่าคุณจะ Oath of Moment ของกาลิมานมั่วซั่วไม่ได้แหละ เพราะตัวยิงไกลไม่ต้องมองเห็นหายไปแล้ว นั่นคือการทำลายกาลิมานทางอ้อมนะ โอเคเราจะใช้กาลิมานคู่กับ Gladiator Lancer ก็ได้ หรือใช้คู่กับพวกแบบ ตัวยิงหนักๆก็ได้ครับผม แต่ปัญหาคือ Oath of Moment ครับ มัน reroll แค่ hit roll แล้วเท่านั้น แปลว่าพลังในการทำลายของมันเนี่ย ลดลงมหาศาลมาก ถึงกับมีคนบอกเลยว่า ถ้าจะ nerf อย่างเงี้ยนะ คุณเอา reroll hit roll ออกก็ได้ แต่ขอ reroll wound roll เก็บไปเถอะ ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะเขาให้ reroll hit roll มาก็ต้องรับตรงนั้นไปนะฮะ ซึ่งผลตรงนี้เนี่ยหนักสุดก็จะเป็น Sternguard Veteran เนาะ เพราะว่าไม่ reroll wound roll แล้วก็จะลุ้น Devastator Devastating Wound ยากขึ้นครับผม สองเท่า อ่ะ เท่านั้นยังไม่พอครับ กาลิมานเนี่ย ยังโดนปรับแต้มขึ้นด้วยเป็น สามร้อยแปดสิบ แต้มจาก สามร้อยห้าสิบห้า ครับผม คือโดนยับอะตั้งแต่แต้มเพิ่มขึ้น Oath of Moment ห่วยลง ตัวที่ใช้ยิงด้วยกันอย่าง Desolation ศูนย์พันไป จึงพูดได้เต็มปากว่ากัลลิมานตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างไม่น่าใช้ครับผม ถ้าคุณต้องการใช้กัลลิมานเป็นตัวบวกจริงๆนะ เช่นแบบเฮ้ยเอาไปแบบ Hand of Dominion ยิงปุ๊บแล้ววิ่งไป Imperial Sword หรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ มันก็ได้อยู่ แต่คำถามผมคือถ้าเกิดคุณมีแต้มสามร้อยสิบแต้มเนี่ย คุณใส่อย่างอื่นน่ะทำ damage ได้ดีกว่าไหม มันมีหลายทางเลือกเลยนะ สามร้อยแปดสิบแต้มเนี่ย คุณใส่ Repulsor Executioner ได้หนึ่งคัน เหลือร้อยห้าสิบแต้มอะใส่ Bladeguard Veteran ก็ยังได้ครับผม โอเค มันตีไม่แรงเท่ากัลลิมานหรอก อ่ะ เอางี้นะผมบอก ผมลองเทียบอย่างงี้ ระหว่างใส่กัลลิมานหนึ่งตัวเพื่อเอา damage จากการตีประชิดเนี่ย กับใส่ Repulsor Executioner หนึ่งคัน พร้อมกับ ใครวะ Gladiator Lancer อ่ะ อ่ะ สามร้อยเก้าสิบแต้มมาต่างกันสิบแต้มอ่ะ อันไหนมันกดดันหนักกว่ากันนะนึกออกปะเนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลที่มันกัลลิมาน มีโอกาสตกงานใน meta ปัจจุบันค่อนข้างสูงครับผม นอกจากนี้เนี่ย ถ้าบอกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ใช้ไอ้ Master Battle ก็ได้ เพราะว่ามันโดน nerf Oath ใช่ไหมผมใช้เป็น Supreme Strategist ก็ได้ครับผม นั่นก็เดินโดน nerf ครับผม เพราะว่าจากเดิมที่เราใช้ gem ฟรีกับอะไรก็ได้ แต่ตอนนี้มันปรับใหม่แล้วถ้าใช้ gem ฟรีครับ คือศูนย์ ซี พี อ่ะ คุณต้องใช้กับ Battle Tactic เท่านั้น Overwatch ฟรีไม่ได้แล้วนะ ว้าว กัลลิมานเจ็บหนักๆอ่ะ คือกัลลิมานนี่ควรจะเหลือ สามร้อย แต้มด้วยซ้ำไป เพราะว่าคุณ nerf ทุกอย่างที่เขาต้องใช้อ่ะ แต่ดันแต้มเพิ่มผมดังนั้นผมเลยรู้สึกว่า ถ้าเอาแบบเล่นจริงจังหน่อยอ่ะ แบบเฮ้ยอยากได้ตัวแบบคุณภาพ เข้มข้นใช้งานใน meta นะครับ กัลลิมานน่าจะตกงานเราเรียบร้อยตอนนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่ง แค่ว่าเก่ง แต่ถามว่าประสิทธิภาพคุ้มค่าเหมือนเดิมไหมไม่ คือเหมือนคุณมีรถคันหนึ่งอ่ะ ที่มันเคยวิ่งได้สองร้อยห้าสิบอ่ะ วันเนี้ยมันราคาเท่าเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแต่วิ่งได้แค่ร้อยแปดสิบอ่ะ คุณใช้ต่อไหม ถามใจตัวเองดู ถ้าชอบใช้ต่อไม่ผิดอะไรครับผม มันก็เก่งอยู่ แต่ถามว่ามันเก่งเท่าเดิมไหมคำตอบคือไม่ ปัจจุบันมันเก่งน้อยลงเยอะมากๆ อ่ะ แล้วถ้าไม่ใช้กัลลิมานใช้อะไรดีล่ะคำตอบคือนี่ครับ มานิอุส Calgar ผมเป็นตัวที่เริ่มหันมาใช้กันเยอะขึ้นมากๆ ทำไม ข้อแรกครับ มันร้อยแปดสิบห้าแต้มหรือไงเนี่ยแหละร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบห้าแต้มเนี่ย มันน้อยกว่ากัลลิมานสองร้อยแต้ม นี่คือข้อดีมากๆนะ คือประหยัดแต้มหัวโข คือเอาไอ้เนี่ยบวกกับ Lancer คันหนึ่งอะยังถูกกว่ากัลลิมานเลยอะคิดกันง่ายๆแค่นี้ ข้อที่สองครับ Calgar ได้บอกว่า ช่วงต้น command phase นะผม ถ้ามันอยู่ในสนาม ได้รับหนึ่ง ซี พี แบบไร้เงื่อนไข มันคือ เอส อาร์ เอล ของ Ultramarine ครับ แค่นี้ก็ดีแล้ว คือคุณมีตัวแจกหนึ่ง ซี พี ทุก turn อะทุก command phase อะมันเก่งนะเว้ย เพราะปัจจุบันเรารู้กันดีว่าถ้าเกิดคุณไม่เล่นมาเนี่ย เอาแค่พันแต้มอะคุณใช้ ซี พี แบบมหาศาลอะมันไม่พอใช้ ซี พี มันไม่เฟ้อในปัจจุบันเนี่ย เพราะงั้นเอาแค่ Master Tactician ที่เพิ่มหนึ่ง ซี พี เนี่ย Calgar เก่งมาก ข้อที่สองครับ Inspiring Leader ถ้ามันนำหรือเป็น Leader ให้กับ unit ไหนครับ สามารถชาร์จและ shoot ได้ใน turn ที่มัน Advance หรือ Fall Back อันนี้ดีมาก สมมติว่าคุณเอาไป lead Aggressor Move Advance ยิง ดื้อๆเลยครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งสิ้นนะผม และคุณมี ซี พี ฟรีหนึ่ง ซี พี ที่มันผลิตมาให้เนี่ย ไปจ่ายจ่ายกับเต็มอะไรก็ได้ที ค่อนข้างคุ้มมากครับผม สิ่งสำคัญคือถ้าเกิดคุณแบบตีไปชิดกันอยู่ อุ้ย โดนตีไปชิดอยู่คุณ fall back มาปุ๊บ คุณยิงได้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ใช่ไหม เออ fall back เออ ใช่ fall back แล้ว shoot ได้ ชาร์จได้ โคตรดีและศูนย์ ซี พี เพราะเป็นความสามารถติดตัวของ leader ครับผม เนี่ย เอาแค่นี้Calgar ดูน่าใช้แล้ว สุดท้ายครับ Honor Guard of Macragge ครับผม ถ้าเกิดบอดี้การ์ดมันยังไม่ตายคือ Victrix Honor Guard เนี่ย ยังไม่ตายนะครับ Calgar มี Feel No Pain สี่บวก ดียังไงอ่ะ ก็ต้องตายหมดก่อนแล้วค่อยยิง Calgar สิ ใช่ครับผม แปลว่า ฝ่ายตรงข้ามจะโดนบีบให้ฆ่าลูกน้อง Calgar ก่อน ถ้าเขามีพีไซ precision ที่แบบตีหัวหน้าได้ มาตี Calgar ครับผม เอาดิ เรามี Feel No Pain สี่บวกอ่ะ เพราะบอดี้การ์ดเลยไม่ตาย นี่ไงเข้าใจยัง Calgar มันถึงเก่งตรงนี้ครับผม แล้วมันนำได้หลายทัพมาก Aggressor Eradicator พวกเนี้ยเต็มไปหมดเลยลองไปดูกัน ก็เลยเป็นตัวที่เรียกว่าน่าสนใจและน่าใช้ในปัจจุบันของทางฝั่ง Ultramarine ครับ มาทำงานแทน Guilliman อ่ะ ถ้า Guilliman ไม่ปรับแต้มลงนะ ยังไงตอนนี้Calgar น่าใช้กว่าครับผม แล้วก็การยิงของมันครับ สังเกตไหม Gauntlet of Ultramar ครับผม เป็น pistol แต่มี Twin Link Oath of Moment ครับ มันโดน nerf คือ reroll wound roll ไม่ได้ Twin Link จะมีค่ามากกับสายนี้ครับ สายอันตาสายไอ Marine ใช้ Oath of Moment อ่ะ เพราะว่ามี Twin Link แปลว่าเรา reroll wound roll ได้ อันนี้ก็ยิงไกลครับผมสี่นัดสองบวก strength สี่ เอ พี ลบหนึ่ง damage สอง strength สี่มันต้อง reroll อยู่แล้วล่ะ ไม่ค่อยเข้าหรอก แต่เรามี Twin Link ไง สบายไป Melee Weapon ครับ Gauntlet of Ultramar ครับ ตีหกครั้ง Strength แปด ก็เอารถถังไม่ลงก็จริงแต่เอาพวกแบบ elite ด้วยกันลงนะ พวก toughness หก toughness เจ็ดเงี้ย เอ พี ลบสามแรงนะครับ damage สองเอ้ย damage สามแล้วมี Twin Link คือก็ต้องบอกงี้ คุณต้องยอมเสียความสามารถในการล้มรถถังล้ม monster ใหญ่ๆไปอ่ะของกาลิมาเนี่ย เพื่อใช้ Calgar แทน ซึ่ง Calgar มัน support ทีมได้ดีกว่ากาลิมาในปัจจุบัน กับแต้มที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยครับ เยอะมากๆ ห่างกันสองร้อยแต้มทำได้ขนาดนี้ผมว่า Calgar คุ้มกับผม ถ้าถามผมตอนนี้ผมก็บอกเลยว่าผมจะเอากาลิมานออกจากทัพ แล้วใส่ Calgar แทนนะ สั่งมาแล้วเรียบร้อย ก็เป็นข้อมูลไว้นะเผื่อใครแบบ เฮ้ย อยากเล่นกาลิวแทนฟอร์สอะชอบแบบ Ultramarine เนี่ย หากาลิมานไม่ได้เลย ไม่ต้องเสียใจครับผม ตอนนี้เนี่ย กาลิมานอยู่ในเกรดขึ้นหิ้งครับ ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่แหละ ผมว่าตอนนี้เนี่ย Calgar น่าใช้กว่า ถ้าเกิดใครเห็นอย่างอื่นก็บอกได้นะ คือผมความรู้สึกส่วนตัวเป็นอย่างนี้เลย แบบเฮ้ย Calgar มันน่าใช้กว่าว่ะกาลิมานมันโดน nerf เยอะแยะไปหมดเนี่ยมันแถมแต้มแพงด้วยมันเลยดูแบบไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ แต่ยังไงก็ตามครับ นี่เป็นแค่ความเห็นส่วนบุคคลนะฮะ สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ brother.